ด้วยความปรารถนาดีจากฮอนด้าครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับทุกท่าน เครื่องดื่มตาช้าง ขอสวัสดีปีใหม่ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ผมในนามผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาช้าง ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านและครอบครัวให้การเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านและครอบครัว เติมเต็มไปด้วยความสมบูรณ์ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ เติมเต็มไปด้วยความสมหวังในสิ่งที่ท่านปรารถนา และเติมเต็มไปด้วยความสำเร็จดั่งใจหวังครับ ด้วยความปรารถนาดีจากเครื่องดื่มตาช้าง ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ ตัวแทนจากบริษัทเกาเดอร์มานะครับ บริษัทผู้นำนวัตกรรมด้านความงาม และผลิตภัณฑ์สุขภาพ เรามุ่งเน้นผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพและความปลอดภัย ในปีที่ผ่านมานี้เราเห็นความสำเร็จมากมายทั้งกับของบริษัทเองและรวมถึงในธุรกิจของประเทศไทย ในปีที่จะถึงนี้ปีมังกรนี้ บริษัทอยากขอส่งมอบความสุข ความสวยงาม และความสำเร็จที่ยั่งยืน พร้อมกับการเติบโตร่วมกันทั้งของบริษัทเกาเดอร์มาและกับทุกท่านนะครับ ขอให้ปีใหม่ที่จะถึงนี้เป็นปีที่